เอาล่ะทุกคนวันนี้จะมาดูคลิป จากช่อง Poco มาดูกันว่าจะกั้นขำได้หรือเปล่าแป๊บ เอาล่ะไปดูกัน
นั่นไง เรื่องไร้สาระมาเสิร์ฟถึงที่ ว่า
หนูถามหน่อยสิว่าทำไมช่วงนี้พ่อถึงชอบเรียกหนูว่าลาบูบูจังเลยอ่ะ
เออ ก็
หนูอ่ะมีความน่ารักแถมยังล้ำค่าน่าให้ลิซ่าจับไปถ่ายรูปใส่ปะ
มึงหน้าโง่อะ
เอ้าทำไมพ่อว่าหนูอย่างนั้นน่ะ
ก็หน้ามึงคล้ายอยู่นะ ทั้งฟันหน้า เช็คหน้าโง่ เช็คหัวฟู เช็คไม่เหมือนตรงไหนวะ แต่ว่าอย่างเองเนี่ยข้าว่าข้าเรียกลาบูบูไม่ได้วะ
แล้วจะเรียกหนูว่าอะไรอ่ะแบบนั้นน่ะ
ลาบูบูด
<laughs>